สบายดี สบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanya YouTuber มื้อนี้ข้อยจะมารีวิวอ่าเว็บไซต์หนึ่งที่มีชื่อว่า BtcAdSpace นะทุกคนอ่าทุกถ้าว่าทุกคนกดลิงก์ค่อยเข้ามา จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะอ่าลิงก์ค่อยจะแปะไว้ที่กล่องคอมเมนต์และกล้องวิดีโอเด้อทุกคน description อ่าแนะนำเลยว่าช่องของข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นบ่มีการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้ดีเกี่ยวกับการลงทุน โอเค วิธีการหารายได้เสริมก็คืออ่าถ้าว่ากดลิงก์ปุ๊บเราจะสมัครไปที่สมัครกันเนาะ Register สมัครเนาะเข้าว่าที่อ่าชื่ออีเมล ใส่อ่ากระเป๋าลิงก์ลิงก์ของกระเป๋า Bitcoin นะทุกคนของ FaucetPay นะทุกคนอ่าค่อยวิธีการไปเอาก็คือ เข้าไปที่กระเป๋าเนาะเอาเอาแล้วเนาะทุกคนนี่คือหน้าตาของกระเป๋า FaucetPay นะทุกคน วิธีการไปเอาอ่าลิงก์ของกระเป๋าลิงก์ของเหรียญของ Bitcoin เนาะเข้าไปที่รูปคนแล้วกดคำว่า Deposit Withdraw เนาะมันจะมีหลายเหรียญนะทุกคน สังเกตว่า Bitcoin B T C นะทุกคนแต่ที่สามขีดเนาะแล้วกดคำว่า Deposit หรือว่าฝากเนาะแล้วเราก็คัดลอกนะทุกคน คัดลอกอยู่นี่เลย หลังจากคัดลอกแล้วปุ๊บเราไปที่วิธีสมัครเลยเนาะใส่ตัวนี้เลยทุกคน ใส่กระเป๋าลิงก์ของอ่ากระเป๋า FaucetPay นะทุกคนของ Bitcoin โอเค แล้วก็แตะนี่แล้วก็จึงวางไปซี่นะทุกคน แล้วใส่ password แล้วก็ใส่ password อีกครั้งหนึ่งสองตัวนี้คือกันนะทุกคน ใส่คือกันโลดย้ำว่าอ่าใส่หกหาแปดตัวนะทุกคน โอเค แล้วมาแก้ captcha เนาะตัวนี้ครูเบิ่งว่าทุกคนสังเกตว่านี่แตกต่างทุกคน โอเค ติ๊กเขาติ๊กใส่รูปเนาะให้มันถึงรูปเนาะสีฟ้านิดหน่อยนี่โอเค แล้ว submit เลย หรือว่ายืนยันเลย หลังจากที่เราสมัครแล้วปุ๊บเราใส่ชื่อใส่ password แล้วก็แก้ captcha นะทุกคน แก้ captcha ที่รูปที่มันที่มันแตกต่างเนาะโอเค โอเคนะทุกคนหลังจากเข้าเข้ามาล็อกอิน เข้าเว็บไซต์แล้วทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ วิธีการไปหาอ่าเหรียญก็คือเข้าไปที่สามขีดนะทุกคนอ่าตัวนี้คือ short link นะทุกคน Short link มันให้อัน สิบ คลิก short link จะได้ครั้งหนึ่งจะได้แปด แปดซาโตชิถ้าว่าคลิกอ่าเฮาลิ้นแก้ short link ไปยี่สิบครั้ง เราจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบซาโตชิแต่ว่า อ่าการแก้ short link นี่ มันจะมีเว็บโฆษณาหลายอย่างนะทุกคน มันมีเข้าหน้านั่นเข้าหน้านี่ มันจะอ่า บางคน ยุ่งยากแน่ในการแก้กับ อ่า มีความอดทนเอาเนาะทุกคนเนาะ มีแนะนำให้ไป อ่าแก้ Faucet Pay เนาะตัวนี้เลย ก่อนที่เราเข้าเว็บไซต์มันจะกวดสอบเราเนาะว่าเราเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเป็นบอทเนาะ แก้ตัวนี้เลย โอเคนะทุกคน อ่ามันว่าให้หนึ่งซาโตชิ ทุกๆสี่ชั่วโมง โอเค อันนี้เป็น balance เราเนาะเก้าซาโตชิ ไม่ใช่เราอ่ากดเคลมเนาะกด claim reward อ่าทุกคนสังเกตว่ารูปมันแตกต่างเนาะแต่ตัวนี้เลยแตกต่าง แต่ให้มันถึกรูปแล้วทุกคนแล้วมา claim reward เนาะ โอเคนะทุกคนได้หนึ่งซาโตชิเนาะทุกคน อ่าจะรอท่าอีกสามนาที โอเค น่าจะเอ่อสี่นาทีนะทุกคน รอท่าสี่นาที โอเคเนาะ เข้าไปตัวใหม่เนาะสามขีดเลย Offer Wall Offer Wall อันนี้มันค่อยบ่ค่อยบ่เก่งเนาะถ้าว่าทุกคนเฮ็ดได้ก็เข้ามาเลยเนาะจะได้หลาย อันนี้เป็น View Ad เนาะเข้าไปเบิ่งเลย เบิ่งเว็บโฆษณา ตัวนี้อ่ามันจะให้สองซาโตชิใช้เวลาสามสิบวินะทุกคน แล้วเข้ามาเปิดเนาะทุกคนเปิดเลย Open มันจะไปเด้งหาเว็บไซต์เนาะ มีแต่เรากดอ่าตัวนี้เนาะ หน้าเว็บเลยเนาะ มันจะนับถอยหลังให้เราเนาะทุกคน เห็นไหมทุกคน ซาวิ ซาวิมันจะนับอ่าสามสิบวิเนาะมันจะนับให้เรา หลัง อ่าหลังจากฮอดสามสิบวิเนาะเบิ่งว่าภาพที่มันแตกต่างตัวนี้เลยทุกคน แตะบนรูปนี้เนาะ แล้วมากด submit เนาะ โอเค มันบอกว่าเราได้สองซาโตชิเนาะ <coughs> หลังจากสองเฮ็ดจนเบิดแล้วทุกคนเฮ็ดจนเบิดเลยอ่าเฮ็ดจนเบิดเลยเลยทุกคน โอเคเนาะถ้าว่าสองซาโตชิมันจะได้ใช้ใช้เวลาเวลาระยะเวลาสามสิบวิเนาะถ้าว่าอ่าหนึ่งซาโตชิมันมันจะใช้เวลาสิบวินะทุกคน โอเค ตามตามเหรียญเนาะเหรียญซาโตชิหลายเราจะได้เบิ่งหลาย หลายวิ <coughs> ไปเบิ่งต่อไปนะทุกคนสามคิดเลยเอ่อโอเค ไปเบิ่งวิธีการถอนแล้วนะทุกคน เข้าไปที่ Account เนาะเฮาหน้าเฮาเจอหน้าตาเว็บเนาะอ่าคะแนนคะแนนซาโตชิมันจะรวมอยู่บนนี้เนาะเป็นเหรียญของ Bitcoin เนาะสิบสองซาโตชิถ้าว่าขั้นต่ำฮอดหนึ่งร้อยซาโตชิเราสามารถถอนได้เนาะอ่าไปเบิ่งวิธีการถอนเลย withdraw เห็นว่าทุกคนสังเกตว่ามันหนึ่งร้อยซาโตชิสามารถถอนได้เนาะโอเค มีแต่ทุกคนอ่าเคลมเหรียญไปเนาะเคลมจนฮอดหนึ่งร้อยหนึ่งมันว่า minimum หนึ่งร้อยซาโตชิสามารถถอนได้แล้วโอเคถอนปุ๊บจะเงินจะเข้าปั๊บเลยนะทุกคน เพราะว่าข้อยเคยถอนมาละไปเบิ่งประวัติค่อยถอนเลย นี่นะทุกคนตะกี้มันให้อ่าสามร้อยซาโตชิเนาะสามร้อยซาโตชิสามารถถอนได้ แล้วก็ต่อแล้วก็มันมาแปลงขึ้นว่าซาวซาโตชิสามารถถอนได้เนาะซาโตชิบัดนี้มันมาเปลี่ยนแล้วทุกคนหนึ่งร้อยซาโตชิเห็นว่าทุกคนค่อยถอนมาอ่าหลายครั้งแล้วเนาะทุกคน โอเคถือว่าเว็บนี้สายฟรีจ่ายได้เนาะทุกคนบ่มีการลงทุนแต่อย่างใดโอเค ลุยเลยทุกคนอ่าเฮาบ่มีการลงทุนเนาะบ่ต้องลงทุนเนาะเฮ็ดฟรีอย่างเดียว ถึงว่าการเฮ็ดฟรีมันจะได้น้อย แต่เราสามารถสะสมไปได้หลาย ต้นปีท้ายปีเราสะสมเหรียญไปถ้าว่าดุมัน มีแต่เราดุมันขยันเนาะโอเค ถ้าว่าเราเราเก็บจนฮอดท้ายปีเรามาเบิ่งว่าอ่าสะสมเหรียญเราได้เท่าใดเราจะได้อันผลตอบแทนจากมันเนาะถ้าว่าเราอดทน โอเค อ่า short link นี่ข้อยคิดว่ามันจะได้หลายนะทุกคน ถ้าว่าทุกคนศึกษาเขาศึกษาอ่าในการแก้ short link เนาะแต่ว่ามันมีเว็บโฆษณาหลายอย่างเนาะส่วนสิแก้เรามีแต่อดทนเนาะในการแก้เพราะมันจะมันจะให้หลายเลย ถ้าเราแก้เบิดอ่าเบิดนี่เราเราสามารถถอนได้เลย <coughs> ภายในมื้อหนึ่งได้มื้อเดียว โอเค เว็บนี้ก็มันมันมาได้หลายปีแล้วทุกคนข้อยเล่นมาแล้วได้หลายปีแล้วเห็นเห็นเว็บนี้เอ่อโอเคนะทุกคนเนาะขอบขอขอบใจที่ติดตามนะทุกคนอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอขอบใจนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย